มาดูซิ
คุณคิดเหรอ ว่าบนโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจมากที่สุด ท่ามกลางผู้คนมากมายที่เดินสวนกันไปมาทุกวัน มีสิ่งมีชีวิตที่ภายนอกเหมือนมนุษย์ทุกอย่าง แฝงตัวอยู่ด้วย
โอ้ย
มาทำอะไรที่นี่
โอ้ยโอ้ยกินเลือดแน่ อุ้ยอุ้ย
กลิ่นเลือด
อุ้ยเชี่ยก็คือที่เป็นไอ้นี่หมดเลยเหรอ
เชี่ย
อุ้ยแวมไพร์หมดเลย
เรื่องผมบอกแค่นี้ถ้าไม่รีบทำแผลว่าผมอาจจะเลือดออกหมดตัวเลยก็ได้นะคุณ
ไอสิ่งที่คุณเป็นอ่ะ มันร้ายแรงกว่านั้นเยอะ
พี่ขอโทษ
ฮะ มันเป็นเมืองแวมไพร์เหรอ
แวมไพร์เด็ก
พวกเราคืออมนุษย์ที่ไม่มีวันตายด้วยพละกำลังมหาศาล
นี่คือ
เออ
ไม่มีทางเลย ที่มนุษย์อย่างพวกคุณจะรอดจากพวกเราไปได้ ถ้าคุณโดนกินเลือด คุณก็คงไม่รอด เพราะว่าไม่มีพวกเราตัวไหน ยอมหยุดดื่มเลือดคุณจนกว่าจะหมดแน่ๆเลือดของคุณ พวกเราเรียกมันว่า Golden Blood หรือว่าเลือดสีทอง
เขาเป็นเรื่องพิเศษ
เป็นเลือดที่ทรงพลังและหายากมากๆ ถ้ามันตกอยู่ในมือพวกบ้าอำนาจอย่าว่าแต่โลกของพวกเราเลย พวกมนุษย์เองก็จะเดือดร้อน
เมื่อคืนกูโดนแวมไพร์ลักพาตัวเว้ย
แวมไพร์
คุณตำรวจครับ
เลือดพิเศษของน้อง มันจะพิเศษยังไงหอมกว่า หวานกว่า
นี่ก็เป็นอีกปะเนี่ยตายแล้วอยู่ยากแล้ว
ถ้าย้ายประเทศจะทำอะไรบ้าง
ผมมีหน้าที่ปกป้อง
ตามมาตะกี้นะ
แล้วผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณอีก เลือดของคุณเพียงแค่หยดเดียว ยังทำให้ผมเป็นได้ขนาดนี้ ทั้งหมดมันเป็นเพราะเลือดสีทอง หรือว่าผมกำลังหลอกตัวเองกันแน่
โอ้ย
ผมกลัวว่านักกันจะรู้ว่าคุณคือคนที่ผมปกป้อง เลือดสีทอง
เราจะให้เลือดสีทองตกอยู่ในมือของนักกันไม่ได้ฉันกังวลเกี่ยวกับนิมิตที่ฉันเห็น
ขอแค่ผมได้อยู่กับคุณ ได้ดูแล แล้วก็ปกป้องคุณ
ว้าย
ฉันเป็นห่วงเธอนะมาร์ค
ตกใจอ่ะ
อุ้ย คือ
มาร์คที่เป็นแวมไพร์พอได้อยู่ใกล้ชิดกับเลือดสีทองนานๆอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เจอตอง
ถ้าเลือดสีทองผมช่วยคุณได้ คุณก็จะอยู่
ความรักของเรากับมนุษย์ มันพอจะเป็นไปได้ไหมครับ
โคตรหนากลายเป็นตัวเล็กไปเลยเมื่อกี้
มันเมาเมา
กล้าม
เมา
เมาหุ่นน่ะ
12 มีนาทุกวันพุธ
เริ่มตอนแรก 12 มีนาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM
น่าดูนะ
เรามาแทนไหนมาแทนฮัทคิวเลอร์
เออ
ก็บอกแล้วน่าจะแทน
วันพุธวันเสี่ยว
วันวันเสีย
อะไรวะเนี่ย
ไม่แต่เขาไม่พูดเลยว่าเลือดสีทองมาทำอะไรได้ บอกแค่ว่ามันพิเศษ
อาจจะต้องชม
ไม่เปิดต้อง
อุ้ย1 วัน 500,000นะยังไง
คนก็รอดูเยอะนะ Golden Blood หมัดชนหมัดอะ
เคมีใหม่
1 ตอน 1
มันอันเนี้ยมันแบบเมะชนเมะ
ๆจริงอนิเมะชนเมะของจริง
ลุกชนลุก
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ชอบปีฉากแรกมาก็เปื่อยแล้ว
เอ้าโอ้ย
บี
บีบาย
บาย